นี่นะครับวันนี้ก็จะมาเปลี่ยนฝา ฝาปิดนี่นะครับหม้อน้ำนี่ ฝามันมันเสียนะครับ มันมันเปิดออกแต่แต่ฝาแต่ว่าจุกจุกยางที่มีโอริงมันไม่ออกนะครับ ก็เลยสั่งฝาใหม่นี่ จะถอดแต่เครื่องมันยังร้อนอยู่นะ มันจะไม่รู้มันจะพุ่งหรือเปล่า ถ้าไม่พุ่งก็ฟู่ออกนิดเดียวแค่นั้นแหละ รอดูมันจะพุ่งไหม ถอด หลายรอบแล้วมันถอดไม่ออกนะครับ ก็เลยรอของก่อนแล้วก็ค่อยเปลี่ยนครั้งเดียวเลย มันจะฟู่ออกไหม เมื่อเช้าถอดไม่ออก นี่ครับมันออกแต่นี่ ออกแต่ฝาไหม จุกมันไม่ออกเลย เนี่ยจุก เมื่อเช้าก็ คุมแกะอยู่ มีความร้อนมันมันน่าจะมีแรงดันออกนะเนี่ย น่าจะออกง่ายกว่าตอนเช้าอยู่ อืมแตกออกหมดเลยนะเนี่ย กรอบๆมันแตก อืม มันกรอบแล้วนี่ ไม่มีที่เกาะแล้วทีนี้ อืม จนสปริงหลุดอ่ะเนี่ย เรียบร้อย โอ้ นี่สปริงสปริง แล้วสปริงเล็กมันจะหล่น หล่นไปซวยชิบหายเลยเนี่ย จะมีสปริงเล็กอยู่ครับ เนี่ยอันนี้หล่นเข้าไปนี่เข้าหม้อน้ำอีกซวยอีก โอ้ ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว อือหือ บุบแล้วมั้ง นี่ โอ้โหขึ้นมาแล้วครับเนี่ย ยางโอริงสองชั้น ได้ แน่นเลยวะ อืมของใหม่ ของใหม่ของเก่า ไม่เหมือนกันนะ ตัวนี้มันจะเป็น แหลมๆออก กับฝาเดียวกัน เนี่ยฝา นี่ครับ นี่ที่สาม แปดหนึ่งสองหนึ่งแปดหนึ่งสองหนึ่ง เอ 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 เหมือนกันเป๊ะเลย แต่ว่าตัวนี้มันจะไม่เหมือนกัน นี่ แต่รหัสอันเดียวกัน ทุกอย่าง อืมน้ำ เดี๋ยว เอาน้ำยาหล่อเย็นเติมมา นี่น้ำยาหล่อเย็นตัวตัวเก่าที่มันเหลือนะครับนี่ ตัวนี้ ตัวไม่หมด ที่เปลี่ยนรอบที่แล้ว เรียบร้อย นี่ตัวเก่าพังเรียบร้อย นี่ครับ ได้จุกใหม่แล้ว ให้ดูสภาพตัวเก่าครับ นี่ แต่รหัสรหัสตรงฝาก็อันเดียวกันเลยนะครับ นี่ รหัสเนี้ย นี่รหัสนี้ ตัว ดี จี ดี จี เก้าสาม แล้วก็แปดขีด ขีดแปดหนึ่งศูนย์หนึ่งแล้วก็ขีด เอ เอ อันเดียวกันเลย ฝาก็อันเดียวกัน แต่ว่าความแตกต่างมันอยู่ตรงนี้ นี่ ตรงนี้จะเป็นรูปแหลมๆเป็นกลวยขึ้นมา แต่ตัวนั้นมันจะเป็นหลุมเมาส์ลงไปเลยนะ มันก็จะเว้าลงไปโดนนี่ ตัวนี้ ตัวนี้มันอยู่อย่างนี้ ก็อันนี้มันน่าจะป้องกันพวกเศษอะไรหรือเปล่านะ แต่นั้นไม่มีตรงป้องกันตัวนี้ หรือว่ามันถอดใส่กันได้นะ น่าจะได้นะ น่าจะถอดออกได้นะ ไม่เป็นไรใส่ไปแล้วครับ ก็มีสปริงตัวหนึ่งอืม สองตัวสิ สปริงเล็ก นี่ การทำงานของมันทำงานยังไง อ๋อ สปริงเล็กอยู่นี่ หายสปริง ประมาณนี้นะครับ เละเลยดู ดึงแค่ไม่ขึ้นน่ะ ดู ขาดกระจุยหมดอ่ะ อืม